สบายดีสุหมองสุบอนสุขุสุคนที่มารับเบิ่งรับชมช่องสะโบ ชาแนล เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมเดินสะบัวพาเนาะ หลังจากเอาดินเข้าเป็นจั่งใด น้องเป็นน้องในหันเขา เอารถดุดลงให้สะบัวพาอยู่บ่เนาะ
เอาไปใหม่
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเลย
สี่รถนี่เลยเนาะบ่บ่แม่ไผ พันเอาบ่ เอาดินลงเดินซาบัวผ้าพี่น้องเอ้ยสิบปลายโหลด พอไปถามเขาแน่จืด
ได้ได้กองออกครั้งนี่
ว่าสีกองมันคือน้อยแท้ว่าสี
โอ้ กองละห้าร้อย
กองน่ะใส่จักบวงใส่ให้มันเต็มบวงแน่ว่าสิ
เพิ่งขอจิไปให้พวกขอยขับรถไม่โคเลย
โอ้บอกผัวมึงไทยกูดีๆแน่น่ะ
หัวคอยไถน่ะ โอ้ย
<laughs>
ได้อันนี้กูก็หมักกูหมักโจ๊ก
ผัวเจ้าบ่นี่นะ
เอากระพิษละหมักดูดคอยห้มักโจ๊ก
โอ อันขับรถแทรกเตอร์นี่ผัวสะพิน อันขับรถอันดำนะผัวเสาค่าย
บ่เขาบ่หมักน้ำเขาหมักโจ๊ก
อันผัวเจ้านะครับรถโจ๊กบ่
เออ
โอ้ยมักแต่แท้เนาะรถโจ๊กนะเนาะ
หมักโจ๊กกันนะพ่อแม่พี่น้อง
ไปบอก
เออ
น้ำคอยบ่เอา
โอ้ยมักแต่แท้ให้เขาโจ๊กเขาแหย่นะ
คอยมักเคยอย่างเดียว
เออสาพินมันมักเธออย่างเดียว
จะมาตื่นไวแท้นะบ่
ไผมานี่
บ่
ไผมานี่ฮึ
สาวเสื้อแดงคือตื่นไวแท้
บ่
นั่งคือตื่นไวแท้นี่
มาเบิ่งน้ำไห้เดินให้ซาบ่พาบ่
ตื่นไวแท้นี่
เว้ย อีขี้หลายเอ้ย
ควันแท้ อยู่แต่
ตื่นไวแท้
ว่าควันตัวมันจะมันเดือด
นั่งหมูยู่คือตื่นไวนั่งหมูยู่
เขาเอาเท่าไรขาเทยนี่
สาวหมูยู่
ห้าร้อย
ห้าร้อยอืมใครเน่
คุณเจ้าน่ะมาแต่ทางใด
ห่วย คนไปมีเวียก
เฮ็ดหยังอยู่อ่ะ
รัฐบาลใส่อันเวียกราชการหลวงตัวสมข่อยนะ ราชการผู้
เมียนว่าเด็กเมียนว่า
อ้อมบ้านแล้วก็อ้อมวัด
คนดูเนาะ
เอ้ยคนบ่ได้ธรรมดาได้สุข่อยนะ บ่ได้ลาบ่ได้อันนั้นมีเวลาได้สุข่อยนะ คนราชการ <laughs>
ผมมีเรื่องมีงานอย่างอ้อมบ้าน
เก็บหางใหม่เก็บหางใหม่หักตอกอ้อมบ้าน สุข่อยนะ เนาะ เฮ้ยอีขี้ไล่ อีขี้ร้าย
เขามือยู่เจ็ดมือยู่อย่าบ่ยิ้มบ่หัว
เฮ้ย หน้าแซงเห็นหมู่อยู่อยู่นี่
อย่าว่านะ
บ่ยิ้มบ่หัว <laughs> เอ้ยอุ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 ้ย
ดูเขาเอา เขาดูดบ่ได้มันแพงเขาเอาพัน
เบิ่งในนะรถจุดจีใหญ่นะลูกผู้ ผู้เบิ่งดูผู้
เขาดูดบ่ได้มันแพงเพิ่นเบิ่งเขาไทยก่อน
เขาไทยซะก่อน
มันดุดบ่ลงแล้วมันแก่นเฮ้ยน้องหลายปีน้องตั้งแต่สมัยพ่อเฒ่าดกมึงคิดเบิ่ง
น้องแต่พอเราดู
เออ
กูเราเกิดบ่ทัน
มึงเล่าให้กูฟังด้วยตั้งแต่สมัยพ่อเฒ่ายังเนี่ย
กูละเกิดบ่ทันบ่เท่าดกนะกูได้ยินแต่ชื่อ
เพิ่นบ่เห็น คอยได้เห็นได้พอเฒ่าดกนะ
เอ้าพ่อเฒ่ายังเคยเราซักมันก็เฒ่าปีน่ะกูเคยเห็นอยู่นุ่งผ้าสลุง
จักแล้วกูได้ยินแต่ชื่อ
มีกกมาคะท่านวานนะฮะน่ะไผซะ
กูได้ยินแต่ชื่อบ่เท่าดกไม่เท่าดกกูบ่จักได้กูบ่เคยเห็น
พ่อเฒ่ายังซะ พ่อแม่เตียงน่ะเนาะ
โอ้ยพ่อไม่เตียงแต่อันนั้นอันนั้น
เอ้าลุงนุ่น
อันนั้นบ่
ลุงนุ่นได้น่ะข่อยขอเตียงน่ะลุงนุ่น
เออ
อันนั้นหันใด
อืม
บ่
บ่เท่าดกกับอัน บ่เท่าดกไม่เท่าดกนะเขาเจ้าบ่ได้มีลูกมีเต้า
เออติเฮ้ย แน่มึงคือว่ามึงเกิดบ่ทันหม้องใดนี่
เอาเขาเจ้าว่า
มึงคือฮู้
แต่บ่เคยเห็นแต่ได้ยินเขาเจ้าว่าเขาเจ้าน่ะบ่มีลูก
บ่
แล้วเขาเลี้ยงเอายายเตียงนี่เป็นลูก หากเขาเจ้าชื่อให้นะพอเท่าดกไม่เท่าดกแต่ชื่อเขาเจ้าน่ะจักชื่อว่าแนวใด
อืม
จักชื่อว่าแล้วก็ลืมแน่
อืม อืม โอ้ดินมันแข็งอีหลีบ่แม่นน้องเขาเจ้าขุดมือบ่นี่นะ
เออกับน้องนั่น
เนาะเฮ้ย
น้องเขาเจ้าคุดลบไพ่แต่ข้าวสมัยสงคราม
ว่าอีหลีเขาเจ้าขุดลบไผบ่น้องอันนี้
อ้าวเขาเจ้าคุดได้ลบไพ่ได้น้องอันนี้นะ
บ่
คุดแต่ข้าวตะกี้
อีหลีติเฮ้ยมัน
เอากับผู้เฒ่าเขาเจ้าว่าในเฮือนคือในเฮือนป้าน่ะก็คือกันน้องเขาเจ้าคุดแต่แต่พ่อแต่แม่เขาเจ้าพูนแต่ลี่สงครามคุณนี่เขาก็บินนี่ก็แม่น
นั่นน่ะของข่อยทมนะกะ ของข่อย ของข่อยน่ะก็แม่นได้น่ะ
น้องลบไผบ่เฮือนเจ้าน่ะก็ดี
เออดกไผ่คือกัน
เออ
เออ
น้องลบไพ่แต่สมัยสงคราม
เพราะแต่เขาย่างนะโอ้มีไร
เออแน่มันคือตื้นแท้ซะเฮ้ยเขาลบแนวใด
ไม้มันกระทมแหละเฮ้ย โอ้แต่ย่างกันทมเลย
เอ อ สุเจ้าคือฮู้ว่าน้องลบไผมีสามบ่อนบ่บ่ในสี
บ่ไปใช้ไปเพื่อน
ร้ายเติม
สว่าง
โอ้ยเพื่อน
พะแล้ว ผมเบิดเลย
เพื่อนไผเพื่อนมาแต่ห้องคนเขาเย็บ เบี่ยงก็มีเนาะไม่ไผ
บ่
ได้ไปใช่น่ะ
แต่คุณเมื่อเพื่อนข่อยก็
นี่มีแต่คุ้มลูกไผ่บ้านเจ้าเนาะบ้านข่อยคือ
<laughs> บ้านเจ้าตายเบิดบ่จักบ่มีน้องลบไผ
อืมเลิกเซิร์ฟแต่บ้านที่สบาย
สีสว่างคือมีบ่อนลบไผจนหมด โอ้บ้านเจ้า
เจ้าเกิดบ่ทันแค่นั้น
<laughs>
เนาะผู้
อืม
ผู้ไปใส่เอาผู้ไปเลย
ไปหา
บ้านที่
อีหยัง
ผัวไปหาขับมวนพุ่นแหละ
สว่างบ้านบ้าน
อีหยังอีน้อยๆอันนี้นะ
บ้านอะไรนะบ่เห็นว่าน้อง
มันเป็นหยังน้ะอีน้อยๆนี่นะ
แงนแทๆแงนใส่กล่อง
อีน้อยๆนี่นะ
พูน
เฮ็ดหยังให้หน้าคือสิไหแท้บัด
ปากเพิ่นคือเป็นอันนั้นนี่คือสิให้
มึงติเฮ้ยเฮ็ดหน้า
แล้วมันขึ้นเจ้าหนาเขาเลย
มันโง่ยากเนาะ
ต้องถอยหลังเขาแบบว่า
เขาเฮือนเซาค่ายบัดนี้พี่น้องเอ้ย เซาค่ายก็ หกเจ็ดโหลดผู้บ่จ้า อ้าวเฮ้ยมันคือเลยเฮือนมึงซะเฮ้ย
เดียวเดียวข่อยก็เดียว เออเขาจะสิถอยหลังเขา
เออ พูนกลับไปแหละพี่น้องเทดินให้เฮือนสาวบัวพา เดินสาวบัวพา แต่ให้บ่ได้เอาดินเขาใส่ทั้งเดินดอกสิใส่แต่บ่อนที่สิปลูกบ้านฝั่งนี้ เดินนี่ปลูกบ้านได้อยู่สองหลัง สองหลังเฮียงกันนี่พอดีงาม แต่เฮือนสาวบัวพาสิปลูกเคิงนี้ หลายลุงเทียนเอาว่ะ
เพราะว่าขั้นมาพ่อกะเอ้ยมุ่นให้ไปเอาในน้องเรา
เออ ดินอยู่หน้าน้อยอีเฮาว่ะยังโหลดหนึ่งบาทนี่
มาได้มาเอาตึง
เราก็ได้สิบโหลด
จะตื่นไหมวะ
บ่แล้วเอาสิบเอ็ด
ไปตื่นสั่งเพิ่มบ่
เอาสิบเอาสิบเอ็ดโหลด
ย่านย่านน้องมันบ่มันบ่เต็มหั่นเด้เลยเอาน้องเป็นสามแทน
เอาได้นะคือบ่เห็ดอันเห็ดหัวใส่
สิบเอ็ดโหลดพอดี อืม <laughs> เนี่ยสะโบพามาเบิ่งเดินสะโบพา ยังยังอัน รถเขายังเดินให้บ่แล้ว
ห้องสั่งมาตำอีทสะโบบอกว่าให้เอาลงนี่สิบโลดสิบโลดก็บ่พังความ มีแต่ว่า เจ็ดโหลดหกเจ็ดโหลดก็พอแหละอีกสามโหลดเอาลงน้อง เป็นได้บาทนี่ สั่งมา สั่งมาให้กัน คันกูเว้าแล้วมันบ่มีน้ำยา บ่มีน้ำยา เว้าแล้วบ่พัง พูด ได้แต่หินดานเต็มอยู่สั่งมา สั่งอันสะ สั่งแต่หัวที่เนี่ยมันสิ ได้ดีเฮาเว้าพดบ่พังความ มีแต่หินดานพู้น บาบาดนี้มันน้อย มันน้อยแล้วสั่งมาอีก จากสิบโหลด เป็นสิบสิบสี่โหลดบ่เขาสั่งมา เขาสั่งนะมีน้ำยาเบิดเขาว่ามันมีน้ำยาเบิดคันเฮาแนะนำเฮาเว้าเพิ่น ว่าบ่เอาจังซั่นจังซี้บ่แล้ว เป็นได คือเอาคือเก่า โอ้เป็นสิบปลายโหลดสิบสี่โหลดโอ้ เขายังบ่มาเด้อให้ซ้ำ ขอบสั่งสะบ่สั่งทีเดียว เว้าหลายความ คันเฮาแนะนำเขาบ่ได้ฟังได้พี่น้องเอ้ย พอเอาส่ำนั้นบ่ได้อยากได้หลาย น้องก็เด้อลงจนเรียบเบิดเลย จนงามละเดินก็ดิ เอาสิเอาอันลงนี่สิบโหลดนะบ่พาบ่ ลงน้องสามโหลด บ่เอาลงหาหาหกโหลดเจ็ดโหลด บ่แล้วบ่คือเขาสั่งมาใส่ กันเว้าแล้วลืนความ น้องแต่ละคน เว้าหยังบ่เคยได้ดอกบ่เคยฟังจักคนดอก พี่น้องเอ้ย สะโบเป็นเอื้อยก็เป็นเอื้อยซื่อๆได้ เวลาสะโบแนะนำหยัง บ่ได้มียานำเขา เขาบ่ได้ฟังความเฮา เขาฟังความแต่เอื้อยเขาเอื้อยเขาว่ามีน้ำยาเบิด สั่งมาเท่าใดโหลดก็ได้ คนอื่นว่ามันมีน้ำยาเบิด ต่อไปคือสิบ่ให้คำปรึกษาไผบ่ได้ดอก บ่แม่นเว้าได้พี่น้องเอ้ย สะโบฮะ เฮ็ดนำเอื้อยนำน้องนี่เฮ็ด แต่สุดท้ายไอ้น้องเห็น บ่ได้นับถือว่าสะโบเป็นเอื้อย เว้าหยังแนะนำหยังนำเอื้อยนำน้องเขาบ่ได้สน บัดคนอื่นเว้ามีน้ำยาคัก ขอระบายหน่อยลูกอ่าพี่น้องเอ้ย คันเฮาเว้าแม่นเขาสิพังความเฮา คนอื่นเว้ามีน้ำยาแท้ๆ ก็ได้รถมาเทลงเทลง ก็คือ มีน้ำยาค่ะ ขานละขานลำไรละสะโบนเว้าไปมันก็บ่มีน้ำยา น้ำเอื้อยน้ำน้อง เว้านำไทยกลางบ้านดีกว่า โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณสมองสบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี